ช่วงนี้งาน โปรโมทอะไรต่ออะไรสินค้าต่างๆเงียบไปหมดเลยเพราะโควิดตัวใหม่นี่แน่ งานมันเข้ามาหมดแล้วเขายกเลิกกันหมด ตอนนี้งานยังว่างอยู่ ว่างก็มาขุดหนอเสี่ยชัชเอาทุกอย่างนะครับ
เสี่ยวันนี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห วันนี้มาส่งหน่อกล้วยน้ำว้าเนี่ยและช่วงนี้งาน โปรโมทอะไรต่ออะไรสินค้า ต่างเงียบไปหมดเลยเพราะโควิดตัวใหม่นี่แน่ งานมันเข้ามาหมดแล้วเขายกเลิกกันหมดอย่างคอนเสิร์ตนี่เป็นต้นเลยไม่ให้เล่นเลยทุกจังหวัด หมดตอนนี้ก็เสี่ยชัชก็มาขุดหน่อ แล้วก็ที่ผ่านมาก็ เรื่อง รายได้เห็นเขาบอกกันว่า เสี่ยชัชได้มาหลายล้าน มันไม่จริงนะครับมันได้แค่หลักแสนเสี่ยชัชได้สักล้านสองล้านก็คงจะดีใจอะนี่ยังอยู่เลย ที่ว่าได้มาเยอะเนี่ยเสี่ยชัชก็กลัวว่าเดี๋ยวภาษี จะ เสียภาษีแพงอีกแต่จริงๆแล้วเสี่ยชัชได้มาหลักแสนจริงๆท่านที่เข้าใจผิดก็ว่าได้หลายล้านก็อย่าเข้าใจผิด ครับก็
แล้วตอนนี้เป็นไงครับเรื่องคิวงานผู้จัดการ
อ๋อผู้จัดการเก่านั่นก็ยกเลิกกันมานะเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วมีปัญหา นิดหน่อยไม่ลงตัวนิดหน่อยแค่นั้นเองแล้วก็ ท่านที่อยากจะติดต่องานโปรโมทสินค้าอะไรก็ติดต่อผมโดยตรงเป็นราคากันเองนะครับคุยกันได้นะครับตอนนี้งานยังว่างอยู่ว่างก็มาขุดหนอเสี่ยชัชเอาทุกอย่างนะครับ ไม่เป็นกันเองนะครับ
วันนี้เต้นเพลงอะไรฮะเนี่ย
โอ้ก็คลายเครียดกันหน่อยเนาะก็อยากจะเต้นเพลงของสมปองให้ดูนะครับ นี่เป็นเพลงอย่าว่ากันอย่างง้นอย่างนี้เนาะก็คลายเครียดกัน เต้นเพลงของ อดีตมหาสมปองกันแล้วกัน
อยากจะได้อะไรขอให้ได้ให้โดนให้ตะกัวนอกไป ให้สมใจสมปอง